ได้จัดรายการ ฝากผลงานชื่อเสียงลือไกล ที่เจอลูกทุ่งรุ่นใหม่ ขอฝากในใจของแฟนรายการ สำเนียงไม่เด่นเช่นดังเขาเคยขับขานเขาวอนช่วยเชียร์ลูกหลานเชียร์กันนานๆสักชัยคนนี้วันนี้วันนี้ ไว้จัดรายการฝากผลงานชื่อเสียงลือไกล ดีเจอลูกทุ่งรุ่นใหม่ขอฝากในใจของแฟนรายการสำเนียงไม่เด่นเช่นดังเขาเคยขับขาน ขอวอนช่วยเชียร์ลูกหลานเชียร์กันนานๆสักชัย
มงคลชีวิตคุณธรรมที่ทำให้ชีวิตประสบความเจริญ การตั้งตนชอบหนึ่งในมงคล 38 ประการ หมายถึงการดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ด้วยความถูกต้องและสุจริตอยู่ในสัมมาอาชีพ หากเรามีเป้าหมายทั้งความคิดคำพูดและการกระทำจะนำพาชีวิตเราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ มีการเตรียมพร้อม ไม่ประมาท มีความอดทน และไม่ละทิ้งกลางคัน
น้ำดื่ม BB ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร 083 355 3378 083 355 3378
สำหรับคำพยากรณ์ประจำวันจันทร์นะครับเริ่มทำงานแล้วเนาะวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรง จุลศักราช 1386 คริสตศักราช 2025 สำหรับการประกอบการมงคลเพิ่นบอกว่าห้ามประกอบการมงคล ห้ามถอยรถใหม่ออกจากเต็นท์ออกจากอู่ออกจากโชว์รูม ด้วยพลังของราชาฤกษ์ส่งเสริมอำนาจและบารมี แต่ว่า กลับจะถูกขัดขวางด้วยอิทธิพลของวันอุกาบาตและฤกษ์ล่างที่ไม่เกื้อหนุนอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้ง จึงจำเป็นที่จะต้องวันนี้ให้ใช้ปัญญามากกว่าอารมณ์ ดีที่สุดละครับ ปัญญานี่ดีที่สุดนะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นและระวังเรื่องการพูดจาให้มาก เพราะว่าการพูดจามากนี่อาจจะเป็นพิษเป็นภัยนะครับให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่เหมาะกับการลงทุนหรือขยายกิจการใหม่ๆเพราะว่าอาจจะมีเงื่อนไขที่ยังไม่ชัดเจนหรือว่าเสียเปรียบจากข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรมสำหรับทางด้านความรัก ความรักของคนโสดคนโสดอาจจะได้พบกับคนที่ดูดีมีเสน่ห์แต่ว่าควรใช้เวลาศึกษากัน ก่อนนะ แล้วก็อย่าให้ภาพลักษณ์ภายนอกของเขามาหลอกตาลวงใจเอาได้ คนมีคู่แล้วต้องระวังเรื่องของอารมณ์และก็ดึงความเครียดนะครับ ให้ในความสัมพันธ์ควรที่จะเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่อ่อนโยนดีที่สุดนะครับ สำหรับสีแก้เคล็ดวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวและสีเหลืองสีประจำวันของมื้อนี้ก็คือสีเหลืองนะครับสำหรับทิศที่ให้โชคลาภทิศที่ให้โชคลาภหรือว่าค้าขายหงายมือหรือว่าท่านที่จะไปเสี่ยงดวงชะตาให้ไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับวันนี้เป็นวันขานธาตุดิน วันขานธาตุดินถูกกับคนปีกุลปีมะเมียและปีจอคนเกิดปีวอก อาจจะมีเหตุให้จะต้องปะทะทางวาจาหรือว่าทางความคิดกับคนรอบข้างควรจะใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาแทนที่จะต้องเผชิญหน้าเพราะอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลง สำหรับคนปีมะเส็งระวังเรื่องการเงินและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงอย่าเซ็นสัญญาหรือทำข้อตกลงสำคัญสำคัญหากยังไม่แน่ใจเพราะ มีโอกาสถูกเอาเปรียบสูงสำหรับเด็กที่เกิดในวันนี้เป็นบุคลิกของผู้นำโน้มน้าวใจคนเก่งมีเป้าหมายชัดเจนโตขึ้นจะเป็นบุคคลที่ได้รับ ความเคารพจากคนรอบข้างแต่จะต้องเรียนรู้การยืดหยุ่นและก็รับฟังผู้อื่นให้มากขึ้น นี่คือ คำพยากรณ์ของอาจารย์อรุณวิทย์วงศ์จตุพัฒน์จากมหามงคล .com เรื่องดีๆมีให้ผู้ฟังได้ฟังกันตลอดละครับสำหรับอาจารย์อรุณวิทย์วงศ์จตุพัฒน์ของมหามงคล .com นะครับเอามาจาก เว็บไซต์ของเพิ่นนะครับเกี่ยวกับคำพยากรณ์มีให้ฟังทุกมื้อตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับรายการศักดิ์ไลน์กระจายข่าวเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากมาตอนช่วงแรกของทางรายการนะครับ
น้ำดื่ม BB ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร 083 355 3378 083 355 3378
น้ำดื่มบีบิทิส่งถึงที่เพียงแต่โทรมา 083 355 3378 บ่ว่าแดดหรือฝนเฮาส่งถึงที่บ่ว่าสิเป็นงานบุญงานบอนงานฟ้อนงานรำทำโรงทานกับวัดกับว่าโรงพยาบาลรพ.สต.โรงเรียนต่างๆโทร 083 355 3378 ฟังคำพยากรณ์และมาฟังดวงชะตาประจำวันเกิดสำหรับอาจารย์ไก่โพพาทินีกับ Line Today นะครับมีให้ฟังคือกันสำหรับช่วงสีสันแห่งความรักความสมหวังคือสีฟ้าและสีน้ำเงินสีแล้วใช้แล้วที่มีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าทาง หน้าที่การงานคือสีม่วงและสีเทาดำ สีที่ใช้แล้วร่ำร่ำรัวคือสีเหลืองและสีขาวนะครับ สีที่ใช้แล้วกินแห้วบัดที่นี่ มันที่นี่มันแห้วเด้บัดนี้มันมีความสมหวังแล้วก็มี กินแห้วก็มีบัดที่นี่คือสีกินแห้วคือสีแดงทุกโทนนะครับ เลขที่ให้ เฮงๆปังๆปุรุเย่นี่ คือเลข1เลข7นะครับและเลข9มื้อนี้เป็นเลขคี่นะครับ สำหรับดวงโดดเด่น ดวงโดดเด่นของคนเกิดปีมะเมียหน้าที่การงานความเจริญก้าวหน้า ความเจริญก้าวหน้านี่เกินความคาดหมาย เพราะว่ามันเจริญปกติเจริญ ที่จริงเนี่ยค่อยๆไปนะแต่ว่าอันนี้เกินความคาดหมายสำหรับหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงเพื่อเป็นการเสริมดวงปล่อยปลาหน้าเขียงอ๋อปลาที่จะดิ้นตะแนวตะแนวอยู่เนี่ยเขาจะไปทำอาหารนะเอาขอซื้อซับเจ้ขอซื้อซะเอี้ย เอามาปล่อยนะครับแต่ว่ากับบ่แน่ใจกันในสำหรับคนที่ไปปล่อยมันสิปางตายเนี่ยเขาเอามามันจงไว้โดนแล้วสินะแต่ว่าต้องไปฟื้นฟูก่อนซะก่อนในบ่เอาไปโยนลงน้ำแล้วมันมีโอกาสเสียชีวิตหลายกว่านะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิด ปีนี้นะครับ วันอาทิตย์ สำหรับดวงชะตาของคนวันอาทิตย์การเงินระยะนี้ราบรื่นมีเงินใช้ไม่ขาดมือล้วงกระเป๋าซ้ายก็เจอล้วงกระเป๋าขวาก็เจอแต่อีกไม่ช้าจะมีเหตุให้จะต้องนำเงินออกจากกระเป๋า เป็นเรื่องความสำคัญมากที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เอาแต่คอยมันจกอยู่ในปัจจุบันทันด่วนเนี่ยมันจกยังไงจกได้มันมีนะครับสำหรับความรักคนมีคู่มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องดีบางอย่างคู่กับคุณนะครับเพราะว่าคนโสดกับคนที่เข้ามาในตัวคุณแล้วยังไม่แน่ใจ 100% การคบหาอาจจะเป็นแบบเงียบๆแบบไม่มีใครรู้นะครับเสี่ยงคบดี สำหรับการงาน ดวงการงานสำหรับคนที่กำลังทำธุรกิจค่อนข้างที่จะไปได้สวยเลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับคุณจะมีพันธมิตรที่ดีและพร้อมที่จะ support คุณได้ ให้ก้าวไปด้วยกัน สำหรับดวงชะตาของคนวันจันทร์ดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์การเงินราบรื่นมั่นคงหากที่จะวางแผนการเงินให้ดีก็มีแนวโน้มที่จะได้รับรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกในอนาคตสำหรับทางด้านความรักคนมีคู่มีเหตุให้คุณและคนรักอยู่ห่างกันมีปฏิสัมพันธ์กันน้อยลงคนโสดใจมุ่งแต่สร้างตัวจน อันมุ่งแบบว่าสิสร้างความร่ำรวยให้กับเจ้าของนะมันคงซะก่อนจึงจะไปหาตัว แต่ว่า สร้างจนมุ่งจนสร้างจนตัวเองเป็นโสดจนทุกวันนี้แหละนะครับบ่เห็นหยังจักเทื่อบ่เห็นเดือนเห็นตะวันบ่เห็นผู้สาวอะจ้ะ นะครับทางด้านการงานรวมไปถึงธุรกิจค่อนข้างของตัวคุณจะไปก้าวหน้าไปข้างหน้าได้ดีมากเพียงแต่ในอนาคตคุณจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งเริ่มวางแผนและก็ปรับตัวตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารการเงินอยู่ที่ในระดับที่น่าพอใจแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นร่ำรวยแต่คุณจะมีเงินใช้เงินจ่ายแบบไม่ขาดมือลองวางแผนการออมให้ในตัวคุณแล้ว ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องด้านการเงินคุณจะลดลงสำหรับความรักคนมีคู่แสดงออกถึงความรักให้มากขึ้นชีวิตจะได้หวานชื่นมากขึ้นสักหน่อยสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้ถูกใจจากการเข้าสังคมเพราะว่าจะพบกับปะกับคนแบบใหม่ๆเจอกับคนใหม่ๆเจอกับคนที่ไม่รู้จักจังสินะ การงานอยู่ในช่วงแรกอาจจะต้องลำบากตรากตรำไปไม่น้อยแต่ว่าจะผ่านไปสักระยะหนึ่งคุณก็จะเห็นผลของความเพียรพยายามของตัวคุณเองนี่ละขอให้อดทนอีกนิดหน่อยความสำเร็จก็ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วนะสำหรับคนวันอังคาร ดวงชะตาของคนวันพุธดวงชะตาของคนวันพุธการเงินวางแผนการเงินดีมากกากเลย ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลและอีกไม่นานจะได้รายได้จากช่องทางใหม่ๆมีช่องหลายช่องทางที่จะเข้ามานะมีรายได้เพิ่มสำหรับความรักคนมีคู่ยังจะต้องปรับทัศนคติบางอย่างให้ตรงกัน จูนเข้าหากันให้มันตรงหรือก็หาจุดที่กึ่งกลางระหว่างกันคนโสดมีแนวโน้มที่จะได้สละโสดสมหวังดังใจหมายกับคนที่เหมาะสมเหมาะคู่ควรกับคุณ สำหรับการงานช่วงนี้ จะต้องใช้ความเพียรพยายามและก็ความอดทนอย่างมากงานที่ผ่านมือมาแล้วล้วนแต่เป็นงานที่ยากจะต้องใช้ความสามารถอย่างเต็มที่นะสำหรับคนวันพุธนี่สู้ๆนะครับสำหรับคนวันพฤหัสดวงชะตาการเงินช่วงนี้ วางใจได้เพราะว่าการเงินราบรื่นดีแต่ว่า ควรงดที่จะลงทุนแบบเสี่ยงๆอันใดที่มันเสี่ยงก็งดการลงทุนไว้สักเกินหรือว่าการให้คนอื่นยืมเงินไปก่อนอันนี้ละเสี่ยงที่สุดละให้คนอื่นยืมเงินเนี่ยสำหรับความรักคนมีคู่หากมีเวลาให้กับคนรักมากขึ้นความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะมันอยู่กันโดนหลายมันบางเทื่อความสัมพันธ์ก็ห่างหายไปแล้วนะสำหรับคนโสดขอให้ดูแลตัวเองก่อนว่ามีความรักเมื่อพร้อมจะดีกว่านะสำหรับคนโสดนะ สำหรับการงานเหมือนกับตกลงไปในหลุมงานเวลาพักผ่อนแทบจะไม่มีนะมีแต่งาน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 นะ ความเครียดก็จะค่อนข้างสะสมในวันนี้ความเครียดสะสมนี่อันตรายเด้พี่น้อง ทางที่ดีก็อันได้ผ่อนคลายได้กับผ่อนคลาย สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเติบโตและก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับเอาถ้าอดได้ก็แข็งแกร่งละถ้าอดไม่ได้ก็โอ้ยหนักอยู่นั่นละสำหรับดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ดวงชะตาของคนวันศุกร์การเงินค่อนข้างที่จะมีการวางแผนการเงินที่ดีแม้จะใช้จ่ายต่างๆหลายอย่างแต่คุณก็สามารถจัดการได้อย่างลงตัวนี่มีการวางแผนกันดีสำหรับความรักคนมีคู่เป็นทุกอย่างให้กันและกันชีวิตคู่ไม่ขาดอะไรเลยนะถ้าเป็นทุกอย่างให้กันและกันเป็นแม้กระทั่งลมหายใจนี่สุดยอดมาก คนโสดโลกจะหมุนให้คุณไปเจออีกครึ่งหนึ่งของชีวิตนะนี่ก็ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับการงานในระยะเริ่มต้นอาจจะพบกับอุปสรรคหลายอย่างที่ทำให้คุณท้อแท้แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้นคุณจะค่อยๆเรียนรู้และชำนาญกับงานที่ทำมากขึ้นค่อยๆมองเห็นความสำเร็จในทุกๆส่วนนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์วันสุดท้ายดวงชะตาการเงินจะได้ประจำทำให้คุณมีฐานะที่มั่นคงนะครับมีรายได้ประจำและฐานะมั่นคงก็ดีขึ้นนะส่วนรายได้ทางอื่นพอที่จะเข้ามาบ้างเก็บสะสมไปไปมามาเงินในบัญชีก็จะเริ่มทยอยขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้นจาก5เป็น10จาก10เป็น100จาก100เป็นพันอย่างสินะสำหรับความรักคนมีคู่ประคับประคองชีวิตคู่เป็นอย่างดีมีความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดมาสำหรับคนโสดการเข้าสังคมจะมีส่วนช่วยให้คุณได้พบกับคนที่น่าสนใจนะ เข้าสังคมบ้างเล็กน้อยสำหรับการงานทั้งงานประจำและงานพิเศษที่จะทำออกมาดีเกินคาดระยะนี้คุณมองหาสิ่งใหม่ๆและก็ลงมือทำบอกเลยว่าปังปุริเย่สำเร็จเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับนี่คือ คำพยากรณ์และก็ ดวงชะตาประจำวันเกิดของอาจารย์ไก่พอพัฒนีมาบอกพี่น้องฟังได้ฟังกับรายการของเราตั้งแต่ช่วง8โมงจนถึง9โมงนะครับเอาถ้าฟังหลังจากนั้นเนี่ยเอาไปฟังอยู่ที่ เฟซบุ๊ก และก็ ยูทูบ นะครับ ศักดิ์ชัยพัฒนานะครับแล้วก็ศักดิ์ชัยทิพย์รักษาอันนี้คือรายการที่นำมาให้พี่น้องได้ฟังทั้ง FM 88.75 MHz นะครับมาฟังได้ทุกมื้อทุกมื้อ ผู้ใดอยากฟังดวงชะตาผู้ใดอยากฟังพยากรณ์ชีวิตนะครับประจำวันประจำเว้นก็ถือว่าเป็นผลดีต่อ ทุกท่านที่นำมา FC ของ อาจารย์รัตน์แล้วก็ทั้งผมนะครับศักดิ์ไลน์กระจายข่าวแล้วก็ทางสาวนิรนามนะครับนี่คือเรื่องดีๆที่นำมาฝากมาตอนกันสำหรับเสาร์วันจันทร์นะครับ
น้ำดื่ม BB ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร 083 355 3378 083 355 3378
อีกผู้หนึ่งที่สนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดคือร้านอาหารตามสั่งเจ๊แมวอาหารตามสั่งอยู่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยาลัยหลังโรงพักบ้านเป็ดครับอยู่ติดกับบึงกีบ้านเป็ดนี่แหละครับโทร 087-863-9356 ร้านอาหารเจ๊แมวมีอาหารหลากหลายบ่ว่าสิเป็นประเภทอาหารตามสั่งข้าวผัดผัดกะเพรากะเพราหมูกรอบผัดคะน้ากะเพราหมูกรอบผัดพริกแกงผัดพริกแกงถั่วผัดพริกหยวกทอดกระเทียมสุกี้น้ำสุกี้แห้งราดหน้าผัดซีอิ๊วไข่เจียวกะเพราหมูกรอบนะครับนี่คือร้านอาหารเจ๊แมวอาหารตามสั่งบ่ว่าสิเป็นปลาหมึกกุ้งไข่เยี่ยวม้ากุนเชียงหมูกรอบนะครับราคากันเองบ่ว่าสิเป็นประเภทเมนูประเภทยำยำหมูย่อยำวุ้นเส้นยำมาม่ายำร่วมมิตรบ่ว่าสิเป็นประเภทต้มต้มปลานิ่นต้มยำรวมมิตรต้มจืดนะครับสำหรับท่านที่มีผู้เฒ่าผู้โทอยู่บ้านอยู่เฮือนนะครับสั่งไปกินอยู่บ้านอยู่เฮือนโทร 087-863-9356 สั่งใส่กล่องไปกินอยู่ที่ทำงานหรือว่าสั่งเป็นกับโทร 087-863-9356 ท่านที่ต้องการสั่งไปเป็นข้าวหม้อแกงหม้อเพื่อทำโรงทานให้กับวัดวาอารามหรือว่ากิจกรรมของหน่วยงานต่างๆสั่งได้แต่เนิ่นๆครับราคากันเองโทร 087-863-9356 สำหรับท่านที่ต้องการสั่งเป็นกล่องให้กับหน่วยงานจัดกิจกรรมต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็น100กล่อง200กล่องนะครับมีราคาพิเศษพิเศษให้สำหรับท่านที่ต้องการมีกิจกรรมกับหน่วยงานต่างๆนะครับหรือว่าโรงเรียนที่เฮ็ดกิจกรรม เข้าค่ายต่างๆนะครับสั่งได้กับร้านเจ๊แมวอาหารตามสั่ง 087-863-9356 นี่นะครับผู้สนับสนุนรายการของเฮาท่านที่ต้องการอยากจะได้ของดีอาหารอร่อยต้องที่ร้านเจ๊แมวเท่านั้น
น้ำดื่ม BB ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร 083 355 3378 083 355 3378
สำหรับช่วงท้ายของทางรายการนะครับมาเว้าเรื่องของสาวเอ็นซุมื้อนี้ งานเกี่ยวกับการรับงาน entertain นี่มันมีหลายรูปแบบนะหลายรูปแบบเกี่ยวกับคนที่บ่ฮู้อย่างคือผมนี่ก็ฮู้แหน่บ่ฮู้แหน่น่ะนะพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ทำงานก็เว้าให้ฟังว่ามันมีเอ็นแนวใดเดี๋ยวนี้ว่าซั่นนะ มันก็มีสาวเอ็นมาแต่สมัยแต่กี้มันก็พูดสิไปเบิ่งอันเกี่ยวกับเรื่องของ entertain ก็ ถ้าไปได้ก็เข้าไปในร้านคาเฟ่ไปร้านคาราโอเกะเป็นซั่นนะซุมื้อนี้บ่ต้องนะครับว่าตั้งแต่มีเงินเนี่ยโทรกิ้งก้างว่าแต่โทรศัพท์มาปึ๊บนี่เขาก็มาเลยนะบัดที่นี่สาวเอ็นผู้นี้รับงานทางโทรศัพท์นะ ก็เลยมีผู้ที่เป็นโรคจิตมาในคราบของลูกค้า คอเสียวป่วนขอแล้วก็ขอมีเซ็กด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้รายละเอียดบอกว่าสิครับจากไทยรัฐออนไลน์บอกว่าสาวเอ็นผวา โรคจิตมาในคราบลูกค้าโทรป่วนอยากจะจ้างมา NV พอปฏิเสธกับเจอคอเสียวป่วนแบบไม่หยุดนะครับคอเสียวนี่ก็คือสิอาจจะเป็นโทรศัพท์มาเว้ามาพูดมาคุยนำสิเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปทั้งสองแง่สองงามเรื่องเพศเรื่องหยังไปซะนะ ทุกมื้อนี้มันก็แม่มาแบบคอแบบวิดีโอคอลนะเห็นหน้าเห็นตัวเห็นตนไป เกี่ยวกับเรื่องนี้การใส่ผู้ที่ใส่โทรศัพท์ให้ระมัดระวังซุมื้อนี้การโทรศัพท์บางเทื่อก็โอ้ย เรื่องของการใส่โทรศัพท์เพราะว่าผู้ลางคนหูตึงเนาะผู้ลางคนก็บ่อยากเอาแนบหูเจ้าของนะครับเปิดวิดีโอคอลนี่เปิดเสียงมันดังๆอะนะเปิดลำโพงอะนะเว้าเอาไมค์ออกจากห่างๆจากกัน โทรศัพท์บัดทีนี้เว้าก็ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่บางเทื่อก็ได้อยู่ในตลาดก็แทนที่สิเอาอันแนบหูเจ้าของเว้า ยกมือโทรศัพท์มาเว้าไปโอ้ยผู้อื่นเขาก็ได้ยินหมด เกี่ยวกับสาวเอ็นเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่7มีนาคม2568นางสาวก้อยชื่อสมมุตินะ อายุ21ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งรับงานเป็น entertain ออกมาเตือนภัยกับเพื่อนร่วมอาชีพที่เป็นสาว entertain คือกันนี่นะมันบ่คือบ่จ้างพวกอันจัดรายการเป็น entertain <laughs> จ้างไปเว้าให้ฟังจังซี่นะครับสิเอาเรื่องหยังไปเว้าฟังดีล่ะเรื่องข่าวไปแล้วเนาะก็สิเป็นเรื่องดีเนาะแอบไปจริงเนาะ จ้างผมไปเว้าให้ฟังเนี่ยยังเจ้า <laughs> หลังจากโดนลูกค้าโรคจิตนะครับขอความร่วมหลับนอนพอปฏิเสธไปว่าไม่รับงานแบบนั้นหนูไม่รับเลยพี่หนูไม่รับว่าซั่นว่าแต่ก็ไม่พอใจ พูดจาหยาบคาย เว้าหยาบคายใส่ด่าใส่จังซี่นะแถมยังส่งไลน์คอเสียวช่วยเหลือตัวเองมาป่วนไม่หยุดนะห้วยมันเป็นบ้าตัวนี้ <laughs> เขาก็ว่าโรคจิตเนาะ ก็บอกว่าพี่สาวพร้อมบันทึกคลิปแล้วก็เบอร์ไว้เป็นหลักฐานหากยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้อีกมาคุกคามดิฉันนี่นะก็จะนำหลักฐานไปแจ้งความว่าซั่นนางสาวก้อยได้บอกฟังอยู่ว่าตนเองรับงาน entertain รับแขกที่เรียกใช้บริการล่าสุดได้มีการโทรมาขอ เข้ามาประนามประมาณช่วงบ่ายๆนี่แหละสอบถามว่ารับงานไหมตนก็ตอบไปว่ารับแค่ entertain นะคะแค่ช่วงเล่าส่วนงาน NV เนี่ย NV นี่หมายความว่าอย่างน้อนี่เนาะ NV นี่ ไม่รับจากการเขาก็ขอ add ไลน์ไปตนเข้าใจว่าน่าจะเป็นลูกค้าและต้องการที่จะคุยรายละเอียดงานจึงได้ไลน์ไปแต่พอโทรมาอีกกลับขอร่วมหลับนอนด้วยซึ่งตนก็ปฏิเสธไปไม่รับงานแบบนั้นและก็ขอยืนยันว่าไม่เคยรับ ทำให้เขาไม่พอใจด่าหยาบคายใส่ตนเองสารพัดตนตกใจมากแล้วจู่ๆเขาก็โทรมาอีกตนกดรับสายแต่ไม่ได้พูดอะไรแต่เขากลับทำเสียงเหมือนกับช่วยตัวเองแบบมาคุกคามพี่สาวจึงอัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน หากว่ายังไม่หยุดก็จะนำหลักฐานไปแจ้งความประสันนะครับ ก็เลยมาเตือนภัยกันนะอันแนวนี้มันกับเกี่ยวกับเรื่องของงานของแต่ละงานมันก็เป็น งานแต่ว่าเป็นงานดีบ่ล่ะมันก็เป็นงานแบบเท่าๆอยู่นะ ก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องงาน น้องเป็น entertain ไปบัดนี้มาอีกเรื่องหนึ่งของเด็กน้อยทารกวัย3 เดือนตรวจพบสารเสพติดในร่างกายว้าวมันเป็นตนายแท้ๆอยู่ที่พมจ.จังหวัดพัฒนาสังคม ของจังหวัดบุรีรัมย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเล็งช่วยเหลือเด็กวัย3 ขวบ3 เดือนหลังจากตรวจพบสารเสพติดในร่างกายจากพฤติกรรมของพ่อแม่ที่ติดยา ส่วนมากพวกนี้สารเสพติด ทางกัญชาด้วยนะวันที่ 8 มีนาคมเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าจากกรณีที่ฝ่ายปกครองของอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับตำรวจสายตรวจประจำชุมชนแสงอบต.ชุมแสงรพ.สต.และก็กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับเป็นสามีภรรยานั่งมั่วสุมกันอยู่เสพยาบ้าแล้วก็ดูดกัญชาแล้วก็ดูดบุหรี่ไฟฟ้าโอ้มาเต็มเต็มเลยผอ.สถานีวิทยุ 88.75 เอ้ย เว้าดูๆเนี่ยเพราะว่ายังว่าที่เพราะว่าเห็นพวกนี้มันเป็นอันตรายหอดลูกหอดหลานพวกนี้ในลูกมันกินนมเนาะหัวก็3 เดือนหนึ่งจากการตรวจปัสสาวะของสามีภรรยาพบว่าสารเสพติดในร่างกายโดยทั้งสองยอมรับว่าเสพยาบ้าแล้วก็ดูดกัญชาแล้วก็ดูดบุหรี่ไฟฟ้าจริงว่าฉันโอ้ยเนาะลูกมันก็หัวคันหน่อยๆนึงบัดนี้ ทางพม.อำเภอพาไปอย่างไรล่ะบัดนี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยปลัดอำเภอนางรองและก็ศูนย์ดำรงธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงตำรวจและรพ.สต.ชุมแสงกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่เร่งหาความช่วยเหลือเบื้องต้นจึงห้ามไม่ให้พ่อแม่ แม่ให้นมลูกอย่างเด็ดขาดจนกว่าจะเลิกเสพยาเสพติดมันจะเลิกได้จังไดคันมันปานนี้แล้วเนาะนะครับไม่เช่นนั้นจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของทารกส่วนพ่อและแม่ของเด็กที่ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายทั้งคู่นั้นจะนำส่งไปบำบัดยาเสพติดแล้วก็หาอาชีพให้ทำเพื่อที่จะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกโอ้เนาะนะแล้วก็นายจักริด ร่วมกุลปลัดอำเภอฝ่ายศูนย์ดำรงธรรม บอกว่าสิครับบอกว่า จากการตรวจสอบของรพสตพบว่า ทารก3 เดือนเนี่ยพ่อแม่ถูกจับเพราะเสพยาเสพติดและก็สูบบุหรี่ไฟฟ้ามีสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้น ให้ไม่ให้พ่อแม่ให้นมลูกแล้วก็จะเลิกยาเสพติดในช่วงนี้พม.จึงมีการซื้อนมขอให้นมสำหรับทารกแล้วก็ดูดนมแทนแม่โดยมีเจ้าหน้าที่มาคอยติดตามตรวจปัสสาวะแม่เป็นระยะระยะส่วนสามีก็จะต้องส่งบำบัดให้เลิกยาเสพติดแล้วหาอาชีพให้ทำเพื่อให้มีรายได้เลี้ยงดู ภรรยาและลูกเพราะว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือลูกเพียง3 เดือนโอ้พี่น้องเอ้ยนะอันนี้ก็น่าสงสารแท้ๆ บัดนี้มาเว้าเรื่องของคนมีโชค ว่าของคนมีโชคยายแหล่ยายแหล่807 779นี่ล่ะเนี่ยเรายายแหล่เราได้เงินเนี่ยเพราะว่าเราไปซื้อกับอันผู้กองนะ ตำรวจสั่งไม่ฟ้องยายแหล่คดีหวยอลเวง12 ล้านชี้เป็นการให้โดยเสน่หานะครับ ทั้งตำรวจสภ.ธาตุพนมสรุปสำนวนคดีหวยอลเวงเพราะว่าเราถือเลข แบ่งเคิงกับผู้กองเข้มเนี่ย อดีตตชด.เกษียณราชการซื้อลอตเตอรี่แบ่งให้ยายแหล่เจ้าของร้านลาบอย่างสินะอาจจะไปกินลาบหรือเป็นหยังก็ไม่รู้ละแต่ว่าอันสิถือข้อกันก็บ่รู้ละซื้อลอตเตอรี่แล้วเอ้าไงเจ้าเอาบ่ ข่อยสิเอาให้เจ้านี่คนละเครื่องนี่บีกีขวกให้เราบ้านนี้เราก็นำลอตเตอรี่ไปขึ้นถือได้รางวัลที่หนึ่งเราไปขึ้นแล้วก็ไปสภ.ธาตุพนมก่อนที่จะนำไปขึ้นเงินรางวัล คนละใบคือเงิน6คนละ6 ล้านบาทนะมันก็บ่แม่นเงินน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้กองเข้มก็เจรจาขอเงินยายแหละข่อยเอาให้เจ้านี่ถือตั้งว่า6 ล้านเจ้าบ่ได้หยังซื่อๆนี่ข่อยให้ไปเจ้าว่า6 ล้านเอามาให้ข่อยแน่2 ล้าน แต่ว่าตกลงกันไม่ได้เพราะว่ายายแหล่ยืนยันว่าแบ่งกันแล้วเจ้าแบ่งให้ข่อยแล้วเจ้าสิมาเอาคืนเฮ็ดหยังข่อยบ่ได้เอาเมิดข่อยจะเอาแค่2 ล้าน <laughs> ผู้กองเข้มจึงเข้าแจ้งความต่อพันตำรวจโทประเสริฐศักดิ์นวลบัตร สารวัตรสอบสวนสภ.ธาตุพนมเพื่อกล่าวหาเอาผิดยายแหล่ฐานยักยอกทรัพย์ว่าซั่น เอาให้เราแล้วสิมาเอาเฮ็ดหยังมาที่นี่เราก็ให้ไปแล้วเราก็อยากได้เงินสิได้เนาะว่าเอาไปให้กูคันบ่ให้นี่สิได้12 ล้านพุ่นเด้คันขอคืนเราก็สิได้ใน6 ล้านแล้วสิได้อีกจัก2 ล้านก็เป็น8 ล้านระหว่างเสียนะยายแหล่บ่ยอมมาที่นี่ และยายแหล่เราบ่ได้เจ้าไปแจ้งความกับช่างเจ้าแล้วมีการส่งสำนวนคดีจากการสอบสวนพยานหลักฐานยายแหล่จำนวน4 ปาก และพระฝ่ายพระเข้มโอ้เราไปบวชเป็นพระบัดที่นี่ เป็นบวชเป็นพระผู้กองเข้มจำนวน3ปากทางฝ่ายยายแหล่ไม่มาให้การเพิ่มเติมรวมทั้งทางพระเข้มหรือผู้กองเข้มไม่เข้ามาให้การเพิ่มเติมทางตำรวจจึงสรุปสำนวนในชั้นพนักงานสอบสวนลงความเห็นเบื้องต้นไม่สั่งฟ้องว่าซั่นนะทั้งพระเข้ม บอกว่าหนีไปบวชแล้ววันนี้ บัดนี้มีผู้ไปถามว่ายายสำลีนะหมู่กับยายแหล่บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์นี้หลีข่อยก็เห็นข่อยเป็น พยานบอกฟังว่าทั้งสองจบกันด้วยดีซะนะครับมีการพูดคุยกันหาทางออกซะไม่อยากจะให้ขัดแย้งกันแต่ยืนยันว่ามีการแบ่งลอตเตอรี่กันคนละใบอีหลีเห็นกับตานี่เห็นกับตานี่ว่าซั่นนะครับเอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ข่าวๆเรื่องเล่าที่นำมาบอกฟังสำหรับพี่น้องชาว FM 88.75 Mhz นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ผมศักดิ์ชัยทิพย์รักษาเป็นผู้รายงานข่าวให้พี่น้องได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องเล่าวคดีโอ้อยากเป็นคือเขาได้อยากมีเฝ้าแม่นางกินข้างๆอันก๋วยเตี๋ยวข้างกันเนาะบัดเพราะว่าอันพี่เอาลอตเตอรี่นำกันบ่ว่าซั่นน่ะเอามาคนละครึ่งคนละ50บาทนี่ข่อย50บาทข่อยซื้อก๋วยเตี๋ยว100นึงก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงนี่45บาทนี่ข่อยเหลืออยู่ อัน55บาทข่อยลอตเตอรี่100นึงเอาข่อย50เจ้า50จังซี่นะจีคนกันขวดนึง ถือลอตเตอรี่เด้เนาะมันต้องเคมีตรงกันเนี่ยมันยังถือกันถ้าบ่ซั่นเคมีบ่ตรงกันก็บ่ได้เด้บ่ได้รางวัลเด้เนาะแต่ว่าคันไม่ใหญ่แหล่ซื้อผู้เดียวแล้วอาจจะบ่ถือก็ได้ผู้กองเข้มซื้อผู้เดียวอาจจะบ่ถือก็ได้นะครับความโชคดีก็มากับความโชคบ่ดีนะยังได้เงินหรือว่าผู้กองเข้มซื้อปัดแต่เห็นแม่ใหญ่นี่เอาข่อยเอาให้เจ้า ค่าลาบเจ้านี่เอาข่อยเอาให้จังสิบ่ คันเจ้าได้จังสิถือจังสิเว้าหยอกกันก็บ่จักแล้วเนาะเอา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าข่าวๆมาบอกกันฟังสำหรับวันจันทร์นะครับข่าวเรื่องเล่าต่างๆสำหรับ รายการศักดิ์ไลน์กระจายข่าวขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้ผมศักดิ์ชัยที่ปรักษาผู้รายงานข่าวอนุภาพพันสุรีเป็นผู้ดูแลทางด้านเทคนิคและซอฟต์แวร์ ผู้ควบคุมการผลิตดูแลการผลิตนะครับผอ.วินิตพิทักษ์สวรรค์นะครับออกจากโรงพยาบาลเราก็ไปทำหน้าที่เป็นวิทยากรเซ้ยพู้นแล้วเนาะ เนี่ยเรื่องเล่าต่างๆมาเว้าพี่น้องฟังนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมือแรกในการทำงานสวัสดีครับ